มาบางแสนพลาดไม่ได้ข้าวแกงเพลินพุงอาหารตามสั่งส้มตำหมูก๋วยเตี๋ยวและอาหารต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับรายการคุณไทยไทม์เที่ยวทั่วไทยนะครับ มาดูอาหารนะครับในเส้นของบางแสนนะครับ จังหวัดชลบุรีของเรา ร้านที่เรานำเสนอคือร้านข้าวแกงเพลินพุง เรามาดูเมนูรายการกันเลยนะครับนี่ครับ รายการของเขามีเมนูเด็ดอะไรบ้างนะครับทำไมถึงต้องมีคนเข้ามารับประทาน หนึ่ง อาหารอร่อย สอง เลยก็คือเมนูหลากหลาย แล้วก็มีรายการที่ฟรีนะครับ เต็มอิ่มต่างๆ เช่น มีนะครับน้ำพริกฟรีให้รับประทานนะครับ มีซุปฟรีนะครับ มีขนมของหวานฟรีนะครับ นี่คือจุดเด่นของร้านราคาย่อมเยาและราคาถูกมากเลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูจุดน้ำซุปนะครับ นี่ครับน้ำซุปนะครับอ่านะครับน้ำซุปลูกค้าสามารถตักได้ได้ได้หมดเลยนะครับ บริเวณข้างในนะครับ กว้างขวางนะครับ แล้วก็มีน้ำผลไม้ต่างๆนะครับ เราสามารถซื้อรับประทานได้รวมถึงบริการน้ำแข็งฟรีน้ำฟรีนะครับ แล้วก็มีขนมหวานก็ฟรีสามารถตักรับประทานได้เลยครับ แล้วก็มีนะครับน้ำพริกกะปิก็ฟรีอีกนะครับผมท้าให้คุณลองครับ